CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องของ CMU Job and Education Fair สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะมีเรื่องราวของการรับสมัครงานอย่างไรรวมถึงเรื่องของการศึกษาต่อยังไงบ้างค่ะ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยณรงค์เหลืองวิไลนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงกิจกรรมดีๆนะคะ อาจารย์ที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆรอคอยเลยทีเดียว
ครับ
ชื่อสั้นๆก็คือ Job Fair ของมช.
ใช่ครับ
เรานี่แหละนะคะ CMU Job and Education Fair ปีนี้ค่ะ อาจารย์ค่ะ จัดขึ้นที่ไหนยังไง แล้วก็มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ปีนี้นะครับเรา เอ่อ เป็นปีแรกที่เราได้กลับมาจัดหลังจากช่วงโควิดไปเนาะ
อืม
นะครับ ก็เราก็เลยจะขอเริ่มต้นจากพื้นที่ที่น่าจะเป็นที่นักศึกษารู้จักก็คืออยู่บริเวณของ อ่า โถงอเนกประสงค์ของตึก TLIC นะครับ แล้วก็ของแคมป์นะครับ แล้วก็สำนักงานทรัพย์สินอยู่ตรงที่โรงอาหารกินในมอ
อ๋อ อันนี้น้องๆคุ้นเคยกันดี
นะครับ อยู่ตรงนั้น อ่า ใช่ครับ
ก็คือช่วงเวลาของการจัดงานนี่จะเป็นเร็วๆนี้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ จะจัดวันที่ หนึ่ง กับ สอง กันยานี้ครับ วันศุกร์ที่ หนึ่ง แล้วก็วันเสาร์ที่ สอง กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
นี้นะครับ ถ้าใครได้ข้อมูลเรื่องนี้แล้วหาไม่เจอถามคนในมอว่ากินในมออยู่ตรงไหน โรงอาหารใหม่อยู่ตรงไหน
ค่ะ รู้จักทุกคน
รู้จักเลยครับตรงนั้นเลย
<chuckles> ค่ะ สำหรับในช่วงของวันที่หนึ่งกับสองกันยายน ซึ่งเป็นวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ย ช่วงเวลาของการจัดงานเป็นยังไงคะอาจารย์
ช่วงเวลาก็ตั้งแต่มาตรฐานเนาะ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นโดยประมาณนี้เลยนะครับ
ทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็
สามารถเข้าไปได้เลยครับผม
ค่ะน้องๆหรือว่าผู้สนใจก็สามารถเข้าชมได้นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับกิจกรรมปีนี้ค่ะ ทราบว่าก็เตรียมกันมาแน่นงานเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะ
อาครับ อ่า กิจกรรมหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการเป็น Job Fair เนาะ เพราะว่าเป็นหัวใจหลักของมันนะครับ
อืม
ปีนี้เราก็อย่างที่บอกครับว่าหลังจากช่วงโควิดไปก็เรา เราเคยไปจัดที่หอประชุมใหญ่
ค่ะ
เนาะ ก็จะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องของการที่เข้าไปอยู่ในหอประชุมมันดูเงียบๆเหมือนคนไม่รู้ก็ไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
อื ม
แต่มันก็คึกคักในหอประชุม แต่คนข้างนอกก็จะผ่านไปผ่านมาไม่รู้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาช่วงโควิดเนี่ยเราก็ได้พยายามจัดออนไลน์
อืม
นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าการเนื่องในภาวะการจ้างงานตอนนั้นก็ซบเซาแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ การหางานทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องได้เจอตัวได้สัมภาษณ์อะไรกันเนาะผ่านออนไลน์ก็คงไม่สนุกเท่าไหร่ ปีนี้เลยเป็นปีแรกที่เรากลับมาเริ่มลองนะครับ เราก็เลยขอใช้พื้นที่ตรงที่เป็นอาคารศูนย์นวัตกรรมตรงนั้นนะครับ ในงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Job Fair แล้วก็ยังมีเรื่องของการแนะนำการเรียนต่อ โดยเฉพาะการเรียนต่อในต่างประเทศก็มีหลายๆสถาบันที่มาตั้งบูธให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นจากงาน Job Fair ที่เคยมีก็คือ เอ่อ เรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโครงการ เอส ดี Academy ที่กองพัฒนานักศึกษาทำอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มันจะเป็นส่วนช่วยเสริมให้เขาอาจจะมีงานทำในอนาคตได้ยังไงนะครับ มีเรื่องของสเต็ปนะครับ ที่จะมาให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ
อืม
นะครับ รวมถึงศิษย์ที่กำลังจะจบไปด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีเรื่องของ เอ่อ ศูนย์ ดี เอส เอส นะครับ ก็คือศูนย์ให้บริการการศึกษากับนักศึกษาผู้พิการ
ค่ะ
ก็จะเอานักศึกษาน้องๆมานั่งคุยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเป็นการบอกกับผู้ประกอบการที่จะมาอยู่ในงานนั้นว่าเรามีน้องๆที่เป็นนักศึกษาผู้พิการที่มีความสามารถ
อืม
และมหาลัยเชียงใหม่ก็เทรนเขาเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานด้วยนะ ให้มองให้เกิดการเชื่อมความเข้าใจที่ตรงกันไปด้วย
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เกิดขึ้นในงานนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีกันเยอะเลยทีเดียว แล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับในเรื่องของบริษัท แล้วก็องค์กรต่างๆที่จะเข้ามาร่วมรับสมัครงานในครั้งนี้ค่ะอาจารย์คะ
ครับ ตอนนี้อัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
มีประมาณเท่าไหร่ยังไงคะ
มีอยู่ เอ่อ ยี่สิบเจ็ด แห่งที่จะเข้าร่วมนะครับ
อืม
เป็น เอ่อ บริษัทหรือห้างร้าน ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยงานแนะแนวการศึกษาต่อ ห้า แห่งนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งแห่ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ด แห่งตอนนี้ ณ วันนี้นะครับ ข้อมูลก็ยังไม่นิ่งเนาะ จนกว่าถึง ถึงวันงานนะครับ เท่าที่เราสำรวจเก็บข้อมูลมาเนี่ย มี เอ่อ จำนวนตำแหน่งที่เปิดรับเนี่ยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ตำแหน่ง
โอ้ เยอะเลยทีเดียว
สี่ร้อยเก้าสิบ นี่เป็นแค่เลขตัวเลขตำแหน่งเนาะ แต่อัตราเนี่ยมีถึง
ค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ อัตรา
อืม เพราะว่าบางตำแหน่งก็จะมี
อาจจะรับมากกว่าหนึ่ง
รับหลายอัตราด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่ เอ่อ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกเนาะ ก็คือว่าที่รับทุกคณะเลยเนี่ยมีถึง ยี่สิบสอง แห่งที่มาร่วมกับเราจาก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เนาะ
อืม
อัตราที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องจบคณะนั้นคณะนี้เนี่ยมีถึง ยี่สิบสอง แห่งนะครับ ซึ่งอีกอันนึงที่จะบอกว่าในนี้มีบริษัทประกันด้วย แต่อย่าตกใจนะว่าจะชวนน้องๆไปขายประกันไม่ใช่นะครับ
<chuckles> ค่ะ
เรา เราค่อนข้างเคร่งครัดว่าบริษัทประกันที่จะเข้ามาหมายถึงตำแหน่งงานที่ทำในบริษัทประกันไม่ใช่เป็นมาหาเซลล์นักศึกษาเราไปขายประกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทประกันที่เข้ามาคือรับไปทำหน้าที่ตำแหน่งต่างๆในบริษัทประกันนะครับ มีคณะวิศวะนะครับ สามอัตราครับ ที่ต้องการผู้ที่สำเร็จการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มีเกษตรศาสตร์หนึ่ง แล้วก็มีรัฐศาสตร์หนึ่ง ในส่วนของตำแหน่ง ตำแหน่งเหล่านี้นะครับ อัตราเงินเดือนเนี่ยนะครับ ที่อยู่เฉลี่ยเยอะที่สุดเลยคือตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท มีถึง ยี่สิบเอ็ด แห่ง
อืม
เพราะนั้นอยู่ในช่วงเงินเดือนขั้นต่ำไปจนถึงขั้นที่น่าจะพอใจเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน มีแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มี สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น มีถึง สาม ที่นะครับแล้วก็
อืม
ห้าหมื่น บาทขึ้นไปมี สอง แห่งที่เปิดณข้อมูลเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะครับผม
ก็เรียกได้ว่ามีกันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการรวบรวมมาที่นี่เลยนะคะเพื่อน้องๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอกาสสำคัญมากเลยนะคะ ห้ามพลาดทีเดียว <chuckles>
จริงๆก็อาจจะอยากให้ข้อมูลว่ามองดู ยี่สิบเจ็ด แห่ง สามสิบ แห่งที่จะเข้ามาดูเหมือนไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะจริงในจำนวนเนาะ
อืม
แล้วก็มันเป็นปีแรกที่เราเริ่มจัดหลังจากโควิดนะครับ เราก็เลยแต่ว่าเราเปิด
ค่ะ
เปิด พื้นที่อีก สอง พื้นที่สำหรับเรื่องการศึกษาต่อ แล้วก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์เพื่อเพิ่มทักษะอะไรบางอย่าง
อืม
นะครับ ให้กับน้องๆหรือคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรม เผื่อมีไอเดียไปเป็นผู้ประกอบการเป็นของตัวเองก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพอีกแบบนึงด้วย
ค่ะ แล้วก็เอกสารที่น้อง ๆ หรือว่าผู้ร่วมงานจะเข้ามาร่วมงานเนี่ยนะคะ จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะอาจารย์?
เออผมว่าหลักฐานพื้นฐานเนาะก็คือเอกสารแสดงตัวตนนะครับ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านก็เตรียมมาไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วก็หลักฐานทางการศึกษานะครับ ถ้าหากว่ามีแล้วก็มีหลายบริษัทที่เจ้าหน้าที่เขามาพร้อมจะสัมภาษณ์รอบแรกเลย ซึ่งเราก็จะเตรียมห้องสัมภาษณ์ย่อยๆไว้ให้
อ๋อ แบบนั้นก็ดู มีด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าหลายบริษัทที่มาเนี่ยมาจากกรุงเทพส่วนใหญ่
อืม
นะครับ แล้วก็เขามาเนี่ยเขาก็คงไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเขามีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แปลว่าเขามีความคาดหวังว่าที่มาที่มช.เนี่ยจะได้บุคลากรที่ดี และเขาก็พร้อมที่จะสัมภาษณ์แล้วเก็บข้อมูลเบื้องต้นไปตัดสินใจในเวลารวดเร็วได้เลย เพราะนั้น
ค่ะ
เพราะนั้นเขาจึง request เรื่องของการสัมภาษณ์ในเบื้องต้นก่อนได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเอกสารอะไรก็เตรียมไปให้พร้อมได้เลย
อ่าก็แต่งตัวมาให้เรียบร้อยสมัครงานนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยครับบางทีน้องๆหลายคน
เหมือนไปสมัครงานนี่แหละนะคะ ค่ะ
เอ้ย เราก็อยู่ในมหาลัยก็คงชิลๆได้ แต่ว่าตอนนี้เราเริ่มมาสมัครงานเนาะ บางทีผู้ประกอบการเขาก็ดูเราตั้งแต่วันที่เราเดินเข้าไปสมัครกับเขา
อืม ตั้งแต่ก้าวแรกที่เห็นกันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่
อาจารย์คะ สำหรับรูปแบบกันบ้างค่ะ รูปแบบการจัดงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ?
เอ่อ รูปแบบของการจัดงานก็อย่างที่บอกนะครับว่าโซนที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ เป็นโซนสำคัญก็คือโซนของ Job Fair นะครับ
ค่ะ
ที่จะมีแต่ละบูธที่มาตั้งนะครับ และแต่ละบูธก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเขาเองมาเลยนะครับ และพร้อมที่จะพูดคุยให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มขึ้น อ่า มีห้องย่อยสำหรับการสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เรียกว่า Education ก็คือ อ่า หน่วยงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่อนะครับ ก็จะพร้อมพูดคุยให้ข้อมูล แล้วเราก็จะมีอีกเวทีหนึ่งสำหรับการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์
อืม
นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่า เอส ดี Academy คืออะไร น้องจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไง บางคนอาจจะเป็นอยู่ปีสามหรือปีสี่
อืม
อาจจะ ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าสมมุติเราเรามาดูงาน Job Fair แล้วเราคุยกับผู้ประกอบการหลายคนเลย เขาบอกว่าน้องมีทักษะอะไรบ้าง ซึ่งเราอาจจะมองดูแล้ว เออ เราเรียนหนังสือมาอย่างเดียวเลยเนาะ ยังไม่มีทักษะอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
ค่ะ
เอส ดี Academy ก็อาจจะเป็นแหล่งที่สนับสนุนให้คุณมีโอกาสสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง
อืม
เพื่อจะเอาไปใช้สมัครงานในอนาคตก็ได้ สำหรับคนที่มองหาว่ากำลังจะสำเร็จการศึกษา
อืม จริง ๆก็คือเริ่มเข้างานกันได้ตั้งแต่
นะครับ ใช่
น้อง ๆ ปี หนึ่ง ก็ได้นะคะไปเรียนรู้กันก่อนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับสเต็ปนี้ก็จะมาช่วยเรานะครับ ในการที่จะชวนน้องๆนะครับ เมื่อวานนี้มหาลัยเชียงใหม่ก็เพิ่งเปิดตัวไปเนาะ Builds นะครับ
อืม
เป็นแหล่งบ่มเพาะสตาร์ทอัพของนักศึกษานะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะมาชวนน้องๆ ถ้าคิดว่าอยากเป็นผู้ประกอบการ ลองเอาไอเดียธุรกิจเจ๋งๆ มานั่งคุยกับเรา
อืม
นะครับ แล้วก็พากันไปต่อยอดที่ Builds ตรงนั้นได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นวิธีการเราเราก็มองว่าเรื่องของ Job Fair คงไม่ได้เรื่องของการหางานอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างโอกาสสร้างความเข้าใจศักยภาพตัวเองด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรูปแบบก็จะมีทั้งรับสมัครงานพูดคุยเสวนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมา
อืม ก็เรียกว่ามีกันตั้งแต่เรื่องของน้อง ๆ ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยทำงาน หรือว่าน้อง
ใช่ครับ
ๆปี หนึ่ง ปี สอง ที่กำลังก้าวเข้าสู่มหาลัย ก็เตรียมตัวกันได้ตั้งแต่แรก
ใช่ครับ จริงๆมีอีกอันหนึ่งใช่ครับ
ๆเริ่ม ๆ เลย
จริงๆมีอีกอันนึงก็คือ lifelong education lifelong learning ของเราอะครับ
อา
ก็จะมาอยู่ในงานนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคอร์สที่เรียนเนี่ย มันเป็นข้อมูลพื้นฐาน เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่คุณจะสามารถเอาไปเป็นโปรไฟล์ในการสมัครงานได้
อืม
นะครับ อันนี้ lifelong ก็จะมาอยู่กับเราด้วย
ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษากันได้นะคะ
ใช่ครับผม
สำหรับประโยชน์กันบ้างค่ะอาจารย์ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับน้อง ๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยมีอะไรบ้างคะ?
จริงๆคงมีทุกระดับนะครับ ตั้งแต่คนที่ต้องการอยากจะหางาน อันนี้คือเป้าหมายตรงเลย
ค่ะ
สองคนที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา อาจจะมาลองเดินดูก่อนเนาะ ผู้ประกอบการเขาคาดหวังอะไรจากเราและเหลือเวลาอีกหนึ่งปีของการเรียนในมช.เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อืม
เพื่อจะเมื่อถึงวันที่เราอยากจะสมัครเราจะได้มีคุณสมบัติที่พร้อมนะครับ อันที่ที่สองก็คือว่าสำหรับบางคนที่ก็อยากจะมาเติมข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ ก็จะให้เห็นอยู่ในงานนี้ รวมถึงคนที่อยากไปเรียนต่อด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่าการเรียนต่อบางทีมันไม่ใช่ว่าอยากไปวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย มันต้องมีคุณสมบัติต้องเตรียมตัวอะไรพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาหาข้อมูลครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นการหาข้อมูลเพื่อเตรียมความพร้อมของตัวเอง อันนี้จะดีมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตั้งแต่น้องปีหนึ่งปีสองปีหนึ่งเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ มีศูนย์ของสเต็ปมี lifelong learning อะไรให้เข้ามาเตรียมความพร้อมมารู้จัก เอส ดี Academy นะครับ เผื่อเราจะใช้ประโยชน์จากช่องทางนี้ที่มหาลัยให้บริการได้
อืมค่ะ
นะครับผม เอ่อผมขอนิดนึงนะครับ คนที่เข้างานเนี่ยนะครับ สามารถลงทะเบียนได้นะครับ มีระบบการลงทะเบียนเข้าร่วมงาน ถ้าเป็นนักศึกษาในมหาลัยก็ผ่าน ซี เอ็ม ยู Mobile
อืม
นะครับ ถ้าคนทั่วไปเดี๋ยวจะมีผ่าน Google Form ได้ครับผม
ค่ะ แสดงว่าเข้าร่วมงานเนี่ยไม่เฉพาะน้องๆนักศึกษามช.
อ่าใช่ครับจริงๆก็ประชาสัมพันธ์ถึงทุกคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่หรือที่ได้รับข้อมูลข่าวสารเนาะก็มามาดูงานมามาร่วมงานมาหางานที่นี่ได้ครับผม
เท่านั้นนะคะ อืม ค่ะมช.ก็ต้อนรับทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับในเรื่องของการเข้าร่วมงานดีๆแบบนี้ค่ะอาจารย์ อย่างที่อาจารย์ย้ำถึงช่วงต้นนะคะว่าจะมีเรื่องของ
ครับผม
เอส ดี Academy ด้วยอ่า
ใช่
อยากให้อาจารย์ช่วยย้ำสักนิดนึงค่ะว่า เอส ดี Academy เนี่ยนะคะ อ่า จะติดต่อยังไงแล้วก็ช่วยนักศึกษาเรื่องอะไรบ้างค่ะ
อ๋อได้ครับ คือเอ่อ เอส ดี Academy เนี่ยนะครับก็เป็น Project Based เนาะ Learning อย่างหนึ่งที่มหาลัยเชียงใหม่ เปิดโอกาสให้น้องๆที่มีฝันอยากเรียนรู้สร้างเสริมประสบการณ์ตัวเองอยากลองทำอะไร
อื
เอาเอาไอเดียนั้นมา
ม
pitching กับเรา
ค่ะ
นะครับก็คีย์คำว่า เอส ดี Academy มหาลัยเชียงใหม่เดี๋ยวจะเจอหน้าเพจแล้วก็กดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่มีฝันอยากทำอะไรเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ตัวเองนะครับโดยไม่ต้องรอกิจกรรมที่มหาลัยจัดให้แต่เป็นการจัดของตัวเอง
อืม จากความ
อ่าใช่ครับ
ต้องการจากไอเดียของเรานี่แหละ
ใช่ครับเพราะนั้นเราก็จะสน
เป็นเป็นเดี่ยวหรือเป็นทีมก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นเดี่ยวเป็นทีมได้หมดเลยครับสุดท้ายเนี่ยคุณต้องเอาฝันนั้นมาขายเราให้เราซื้อให้ได้เพราะฉะนั้นน้องก็จะเกิดทักษะในการต้องโน้มน้าวคนยังไงเตรียมตัวการเรียบเรียงการสื่อสารได้ผ่านแล้วไปลงมือทำทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ผมขอเวลาที่เหลืออีกนิดนึงเนาะจริงๆเรามีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับก็คือ CMU Job Search นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับทุกท่านเข้าไปดูได้นะครับ CMU Job Search อันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่างนักศึกษานะครับกับผู้ประกอบการ
อืม
เป็นแพลตฟอร์มในการหางานออนไลน์โดยที่มช.กองพัฒนานักศึกษาเนี่ยแหละเป็นคน run
อืมค่ะก็คือ
นะครับอันนี้ก็จะมาอยู่ในงานเพื่อประชาสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าต่อไปก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่นักศึกษาจะเข้ามาหางานมาโพสต์โปรไฟล์ของตัวเองให้มา matching ได้รวมถึงนักศึกษาทุนด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็จะรวมหลายๆอันเลยครับอยู่ในนี้ได้ครับ
ค่ะ อืม น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับผม
CMU Job Search นะคะสามารถที่จะ
ใช่ครับผม
search หาข้อมูลต่างๆได้
search หาเลยครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปตามลิงก์นั้นได้เลยครับ
ค่ะ อีกสักนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ช่วยย้ำเกี่ยวกับเรื่องของ Job Fair อีกสักนิดนึงนะคะ ว่าจัดขึ้นช่วงไหน แล้วก็วันไหนบ้างค่ะ
ได้ครับก็ขอเชิญชวนนะครับโดยเฉพาะนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาแล้วกำลังมองหางานโอกาสของวันที่หนึ่งกันยาวันที่สองกันยานี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่คุณอาจจะได้งานจบเรียนจบปั๊บมีงานทำเลยนะครับก็อยากให้เชิญชวนให้มากันนะครับที่อาคารศูนย์นวัตกรรมการสอนและการเรียนรู้มช.หรือถ้าเรารู้จักกันก็คืออยู่ตรงอาคารทีลิกนะครับแล้วก็อยู่ติดกับศูนย์อาหารใหม่ก็คือ Co-working Space เนาะกินในมอ ตรงนั้นเลยนะครับ ที่ห้องลานโถงอเนกประสงค์ตรงนั้นได้เลยครับ
ค่ะ ตรงนั้นพื้นที่สะดวกมากเลยนะคะ ฝนตกแดดออกเราก็อยู่กันได้ทั้งวัน
ใช่ครับ ได้เลยครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยณรงค์เหลืองวิไลค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้นำกิจกรรมดีๆมาฝากกันใน Job Fair วันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่